ค่อนข้างคิดว่าถังนี่รู้วิธีที่จะเอาชนะใจกรรมการมากๆเลยนะฮะ ตั้งแต่เปิดจนจบเลยนะ อ๋อไม่ได้กลุ่มนี้เหรอฮะ โอ้ป้าแจ๋วเช็ดเหงื่อเลยเหรอครับมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอาละครับ ผ่านไปแล้ว20ชีวิตจากทั้งหมด24ชีวิตด้วยกัน หมายความว่าเหลือแต่ละทีม ทีมละคนไม่จำเป็นต้องให้คณะกรรมการเลือกแล้วนะครับขอให้ทั้ง4คนที่เหลืออยู่ยืนขึ้นเลยครับ แล้วก็เรียงตามลำดับเลยนะครับ เริ่มต้นทำการแสดงด้วยทีมของพี่ปูแล้วก็คุณครูปุ้มก่อนแล้วตามมาด้วยทีมของคุณครูรักแล้วก็พี่แมวนะครับ ทีมของ คุณครูก๊องแล้วก็คุณครูเป็ดแล้วก็รวมถึงป้าแจ๋วนะครับ4คนสุดท้ายนี่มี โนเนะ แป๋มโซ่แล้วก็ซันนี่นะครับ ออกมาเลยครับ ทั้ง4คนครับ ขอให้โชคดีนะครับ พร้อมหรือยังฮะ ส่งเสียงให้กำลังใจเพื่อนหน่อยสิครับ พร้อมแล้วมาเลย
มา เอาวะ เป็นไงเป็นกัน วู้ มา มา โอ้ย ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยและฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทมไปแล้วมาเรียกลำไยทำไมล่ะนะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ ว่าในฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนาจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายและไม่ยอมเรียกกันนะหรือว่าน้องแอนน้องอังน้องโบน้องฮันหรือน้องสันก็ยังดีค่ะน้องเมย์ชื่อเทศตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่ น้องแฟนน้องฟิล์มน้องเฟิร์นและเป็นอย่างบ่เอิญกันล่ะคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างโน ส่วนตรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสั้นเป็นคมเส้นผมหนูก็ทำให้ไหล กระเป๋าก็ควักคงได้กางเกงก็ยืนรีวายมาเรียกลำไยแล้วคิดดูให้ดีนะนะคิดดูให้ดี คิดดูให้ดียะ คิดดูให้ดี คิดดูให้ดีและก็คิดดูให้ดี จบฮิตค่ะ โอ้ สนุกมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ
สับสนไหมว่าควรจะให้มันไปรักษาก่อนไหม หรือสอนมันต่อดี ให้มันไปพบแพทย์ก่อนดีไหม สู้
ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใคร อาจจะเข้าใจ ผิด และคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กัน ในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนด รักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่อ ธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เอาขาไปด้วยเหรอ
ขอเต้นก่อน
เป็นอะไรก็ไม่รู้ใครเราจะชู้กันจริง แค่เจอใครก็อยากปิ๊งเอาเข้าจริงที่ถอยประจำ ว่า ทั้งที่หลงเธอจนออกจะเวอร์ไป ได้แต่อึ้งจริงๆหากเธอหน้าจริงจังข้ากันไกลมันค้างพูดไม่ไหว เธอมันโดนสุดๆแล้วแต่ว่าใจมันเป้าอยู่ดี ว่า ใครก็อยากมาตีเสจะไปสู้กับเขายังไง ว่า พอฉันหลงเธอจนออกจะเวอร์ไป ได้แต่เอิ้งจริงๆหากเธอนั้นไม่ใจช่วย สักอย่างได้ไหม อยากให้ช่วยมาเจ็บมาเจ็บ มาเจ็บมาเจ็บฉันเท ฉันรอนานแล้วเจ็บมาเจ็บมาเจ็บฉันทีมาจีบมาจีบฉันสักที ฉันขอสะพานชวนมาเจ็บมาเจ็บฉันทีมาจีบมาจีบฉันที ฉันรอมาแล้วเจ็บมาเจ็บมาเจ็บฉันทีมาจีบมาจีบฉันสักที ฉันขอสะพานให้แล้ว ขอบคุณครับ
จบแล้วเหรอ มันจบแล้วเหรอ เพลงจบแล้วใช่ไหม
สวัสดีวัยรุ่นไทย ความรักต้องพังลงไป อนาคตที่สุดต้องผ่านพ้นไป เหลือเพียงหัวใจที่ยับเยินบาดแผล มันลึกเกินเยียวยาตื่นจากฝันเพราะถูกปลุกด้วยน้ำตา ทุรนทุรายหัวใจเหนื่อยล้า No เพราะว่านาให้ใจที่เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรงจงฝืนลุกยืนให้ไหวคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำไม่ช้ำถึงตายยังไงต้องรับให้ได้ ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลายก็แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรัก อะไรอะไรอะไรยัง ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ Hey, ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับ4คนสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้